เมืองไทยควรจะมี SUV ราคา 600,000 ถึง 700,000 กว่าบาทมาจำหน่ายบ้าง อันที่จริงตลาดรถยนต์เมืองไทยเริ่มก้าวเข้าไปสู่ความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ Honda ผูกขาดความยิ่งใหญ่ในตลาดรถซีดานของเมืองไทยแต่เพียงผู้เดียว และดูแล้วว่าถ้าคู่แข่งรายใดยังไม่สามารถทำรถซีดานให้ครบเครื่องแบบที่คนไทยชอบ เหมือนกับที่ Honda เป็นอยู่ขณะนี้ ตลาดรถซีดาน Honda น่าจะผูกขาดไปยาวๆ หรือเป็นเจ้าตลาดโดยที่ Toyota ไม่สามารถทำอะไรได้เลย และ Toyota คงต้องฝากความหวังไว้ที่ Daihatsu เพื่อให้พวกเขาเนี่ยพัฒนา All New Yaris และ Yaris ATIV Sedan เนี่ยออกมาให้โดนใจได้มากที่สุด คือต้องสวย ต้องใหญ่แบบรถ C-Segment เมื่อ 8 ปีที่แล้ว วัสดุภายในต้องดีมากแบบ Honda City Turbo เครื่องต้องแรง รูปทรงต้องสวยแปลกใหม่ล้ำสมัย ถือว่ามันเป็นโจทย์การพัฒนาที่หนักหนาสาหัสสำหรับ Daihatsu เลยทีเดียว และแน่นอนว่าคู่ปรับอย่าง All New Nissan Almera อาจจะสู้ Honda City Turbo ในภาพรวมด้านยอดขายไม่ได้เลย แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะขายไม่ได้นะครับ ขายได้เลย แต่อย่างที่บอกว่าตลาดรถซีดานไม่ใช่ของคุณอีกต่อไปแล้วนะครับนิสสัน เพราะ Honda ครองใจคน Gen Y และ Gen Z กันไปหมดแล้ว และเชื่อว่านับต่อจากนี้ไปนิสสันก็เอารถท้ายใหม่ๆ เข้ามาทำตลาดมากกว่ารถซีดาน ที่ดูเหมือนว่าไม่มีอนาคตสักเท่าไหร่นักในเมืองไทย และอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ คือ นิสสัน แมกไนต์ ถ้าดูแค่ตาเปล่าเนี่ยก็น่าสนใจมากๆเลยล่ะ นิสสัน แมกไนต์ ก็คือรถยนต์ B-SUV คันใหม่ที่จะจำหน่ายในเร็วๆนี้ นิสสัน แมกไนต์ จะสร้างขึ้นบนพื้นตัวถัง CMF A+ ของ Renault เต็มๆ โดยจะเป็นรถรูปแบบ SUV ขนาด A/B segment หรือจะเรียกว่า Entry Level B-SUV อะไรก็ว่ากันไป เพราะขนาดตัวถังมันยาวแค่เพียง 4 เมตรเท่านั้น หรือประมาณ 3.9 เมตรกว่าๆเท่านั้นเอง เพื่อให้เข้าภาษีรถอินเดียที่ราคาประหยัดนั่นเองครับ ชวนให้นึกถึงรถยนต์ B segment hatchback เมื่อสมัย 10 ปีที่แล้ว ภาพและคลิปวิดีโอของ Nissan Magnite มีให้ได้เห็นได้ชมกันพอสมควร ทั้งรูปแบบคลิปทดสอบไปจนถึงภาพหลุดภาพแอบถ่าย ซึ่งก็ทำให้แอดมินทึ่งเหมือนกันนะครับ เพราะแรกเริ่มเดิมที Nissan Magnite จะถูกจำหน่ายภายใต้แบรนด์ดัตสัน แต่โดน rename ใหม่ภายใต้ชื่อนิสสัน เนื่องจากดัตสันถูกยุบแบรนด์ไปแล้วนั่นเอง ซึ่งที่เห็นเนี่ยดีไซน์ตัวรถสวยงามเกินกว่าจะขายในชื่อดัตสันเหมือนกันนะเนี่ย ดีไซน์ตัวรถจะออกแนว SUV แบบลุยๆ เน้นเอาใจความแข็งแกร่งในตลาดประเทศกำลังพัฒนาแบบอินเดียที่น่าจะครอบคลุมความต้องการไปยังละตินอเมริกาและอินโดนีเซียอีกด้วย นิสสัน แมกไนต์ดูน่าจะเป็นความหวังและไม้ตายสำคัญของตลาดอินเดีย เพราะรถยนต์นิสสันที่เปิดตัวในอินเดียในช่วงหลังนี้ ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าที่ควรจะเป็น และดูจากเส้นสายภายนอกก็สวยงามค่อนข้างมาก ถ้าเทียบกับราคาจำหน่ายของมัน น่าจะคาดหวังสูงพอสมควรเลยล่ะ เพราะแทบไม่แตกต่างจากรถต้นแบบที่มีเส้นสายคมชัดมากพอสมควร แต่อย่าเพิ่งตกใจกับดีไซน์ด้านหน้านะฮะ ก็เพราะว่ามันเป็นกระจังหน้าดั้งเดิมของดัตสันนั่นเอง ซึ่งตอนนี้แบรนด์ดัตสันก็ถูกยุบไปแล้ว คาดว่ารุ่น Minor Change อาจจะถูกปรับปรุงดีไซน์ด้านหน้าใหม่ ให้เป็นกระจังหน้า V-Motion ดีไซน์ใหม่ สเปคเบื้องต้นสำหรับตลาดอินเดียก็คือ จะติดตั้งเครื่องยนต์เบนซิน 1.0 ลิตรปกติ ให้กำลังสูงสุด 72 แรงม้า จับคู่เกียร์ธรรมดากึ่งเกียร์อัตโนมัติ AMT และเครื่องยนต์เบนซิน 1.0 ลิตรเทอร์โบ คาดว่าน่าจะเป็นเครื่องบล็อกเดียวกับนิสสันอเมร่าที่บ้านเรา คาดว่าในตลาดอินเดียนั้นมีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ CVT จะบอกนิสสันว่าตลาด SUV ขนาดเล็กในเมืองไทย ยังเป็นช่องว่างที่น่าสนใจอยู่นะครับ เพราะตอนนี้นิสสันมีรถที่เอาใจคน gen ใหม่แค่เพียง Nissan Kicks e-Power แล้ว Kicks เองก็ราคาทะลุล้านน่าจะเหมาะสมสำหรับครอบครัวขนาดเล็ก หรือว่ากลุ่มคนที่มีเงินซื้อได้โดยไม่มีปัญหามากกว่า แต่สำหรับตลาดเมืองไทยนั้น ตลาดที่ประชากรไม่ได้ร่ำรวยอะไรเลย เขาก็ต้องเลือกรถที่มีขนาดใหญ่กว่ามาก ข้างในกว้างขวางกว่า นั่งสบายกว่า และวัสดุที่ดีกว่าในราคาที่ไม่แตกต่างจาก Kicks e-Power เพราะการผ่อนรถ1คันเป็นล้านเนี่ยคิดหนักเหมือนกันนะครับ ถ้าหากสมมติว่ายังไม่มีรถ SUV หรือว่ารถแนว crossover 5 ที่นั่ง ที่มีขนาดตัวถังภายนอกเทียบเท่ากับ Corolla Cross และนั่งได้สบายพอๆกันจำหน่ายในไทยเร็วๆนี้ เราคิดว่าก็น่าจะมี SUV หรือ crossover หรือแนวรถเก๋งยกสูงสักคันหนึ่งจำหน่ายในไทยย่านราคา 600,000 ถึง 700,000 กว่าบาท เอาแบบไม่ต้องอัตราเร่งดีมากก็ได้นะครับ อืดๆแบบ MG ZS ก็ได้ แต่ภายนอกเนี่ยขอความเท่ไว้ก่อน ก็น่าจะเป็นตลาดที่น่าสนใจไม่น้อย เพราะเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตของตลาดรถซีดานในเมืองไทยจะเป็นยังไงต่อไปด้วย และหากนิสสันแมกไนท์มาผลิตไทย และเข้าโครงการ Eco Car Phase 2 ยัดเครื่องยนต์ 1.0 ลิตรเทอร์โบ 100 แรงม้า จูนให้อืดๆหน่อยเพื่อให้ผ่านค่ามลพิษของมันนะครับ อัตราเร่งก็ทำได้ 0 ถึง 135 วินาทีก็ได้ครับ แล้วขายราคาตัวท็อปประมาณไม่เกิน 700,000 บาท หรือว่าพอให้อภัยได้หน่อยก็คือ 700,000 ต้นๆนิดๆ คิดว่าตลาดรถน่าจะสั่นสะเทือนน่าดูเลยนะฮะ เพราะคนที่คิดจะซื้อซีดานราคาย่อมๆเนี่ย อาจเปลี่ยนใจมาซื้อ SUV แบบนี้เลยดีกว่าก็ได้ เพราะมันเท่กว่าแล้วก็เหมาะสมสำหรับคนรุ่นใหม่มากกว่าเยอะ แต่ช้าก่อนช้าก่อนช้าก่อน เห็นสวยๆแบบนี้ เราทุกคนยังไม่ได้เห็นรถคันจริงของ Nissan Magnite กันเลย เพราะรถคันจริงเปิดตัว 21 ตุลาคมนี้ ไม่แน่ใจนะครับว่ารถคันนี้จะเป็นตัวเลือกในการเป็นรถยนต์สำหรับคนเจเนอเรชันใหม่ของเมืองไทยหรือเปล่า เพราะอย่าลืมว่ารากฐานของ Magnite เนี่ยมันก็คือรถดัตสัน ดังนั้นภายในห้องโดยสารก็น่าจะเป็นพลาสติกที่ไม่แน่ใจว่าจะดูดีหรือเปล่านะฮะ และที่สำคัญนี่คือความจริงนะครับนิสสันไทยแลนด์ไม่มีแผนผลิตนิสสันแมกไนท์ในเมืองไทยหรืออาเซียนเลย สาเหตุสำคัญนะครับก็คือ 1. มันเป็นรถสำหรับตลาดอินเดียโดยเฉพาะนะครับ ก็จะมีการพัฒนาเพื่อให้ตรงกับรสนิยมพวกเขา 2. มันเป็นรถแพลตฟอร์มจากเรโน ซึ่งนิสสันอาเซียนและรวมถึงญี่ปุ่น เริ่มจะไม่มีนโยบายผลิตรถที่ใช้พื้นฐานร่วมกับเรโนกันอีกต่อไปแล้ว อาจจะเป็นเรื่องของการเมืองนะครับ คาดว่า และ 3 ราคาตัวรถก็คงไม่ได้ถูกเวอร์ถ้ามาผลิตในเมืองไทยนะครับ คงไม่ได้ถูกมากๆขนาดนั้น มาไทยก็คงจะต้องเจอลูกค้าบ่นอยู่ดีครับ แต่ก็มีความเป็นไปได้อย่างหนึ่งนะครับว่านิสสันน่าจะรุกตลาดรถยนต์แนว High Rider Hatchback Crossover สำหรับคนเจเนอเรชันใหม่ที่ไม่เอารถซีดานเสียมากกว่า และแน่นอนว่ามันจะต้องเป็นรถที่ดีกว่า Magnite แต่ราคาจำหน่ายก็อาจจะไม่ได้ต่างกันมากขนาดนั้นนะครับ เท่าที่ดู list มาเนี่ย ก็คือปีหน้าเราจะได้เห็น All New Nissan Note นะครับ ซึ่ง Note เนี่ยเป็นรุ่นที่เปิดตัวปัจจุบันทันด่วนมาก เพราะว่าตัดซิลฟี่ทิ้งไปเพื่อให้ Note เนี่ยมาเปิดตัวทันปีหน้า Note โฉมใหม่เป็นรถยนต์รูปแบบใหม่ที่มีแนวโน้มว่าย้ำว่าแนวโน้มนะครับ ว่าอาจจะเป็นรถที่มีการปรับความสูงของพื้นตัวถัง Ground Clearance ให้กลายเป็น High Riding Crossover และทำตลาดเหนือกว่า Almera ก็คือไม่มีชิ้นส่วนภายนอกหรือภายในห้องโดยสารที่ใช้ร่วมกับ Almera แล้วก็ Kicks เลย เพราะเชื่อว่านับต่อจากนี้ไปรถระดับ B segment อาจจะต้องขยับกลายเป็น Entry Level C segment เหมือนอย่างที่ Honda City Turbo มันเป็นเนี่ยนะครับ คือมีการขยับขยายมาตรฐานที่แทนที่ C segment ไปเลย และจะกลายเป็นรถครอบครัวมาตรฐานที่แทนที่ C segment จริง ๆ ซึ่งรถ C segment จริง ๆ อย่าง Civic หรือ Altis ก็จะต้องมีการขยับตัวด้านราคาจำหน่าย แล้วก็ขยับความใหญ่ของตัวถังขึ้นไปอีกนะครับ ถ้ามองเรื่องความคุ้มค่าและความคุ้มทุนในการขายและการลงทุน คิดว่า All New Nissan Note ที่น่าจะมาแนว High Rider อาจไปได้ดีกว่า Magnite ที่เป็นรถเกรดต่ำกว่ามากๆ อย่างแรกก็คือขนาดตัวถังใหญ่กว่าเยอะมาก แล้วก็interior กว้างกว่าครับ แล้วก็วัสดุดีกว่า ถึงแม้ว่ารถมันจะออกแนว High Rider Crossover เตี้ยกว่า SUV ที่แท้จริง แต่ว่าคนไทยมันอาจจะดูความแตกต่างกันไม่ได้ชัดเจนมากหรอกครับผม และอย่างคือรถประมาณเนี่ยผู้หญิงก็จะชอบด้วยเหมือนกัน เพราะว่ามันยกสูงประมาณนึงคล้ายๆ Corolla Cross ที่มี ground clearance แค่เพียง 160 มิลลิเมตรเท่านั้นเองครับ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ